เรานิสัยดีมากนะครับ
ถามว่านิสัยดีไหมก็เขาเรียกว่าอยู่กับในครอบครัวนะนิสัยน่ารักแต่ว่าเราอาจจะเจอเรื่องการที่ชอบเห่าคนมาเห็นอะไรก็จะเห่านะฮะเพราะว่าจริงๆเขาเป็นหมาใช้งานเอาไว้เฝ้าสวนเฝ้าอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ภาพภาพเพจมากครับรายการ Pet Parade รายการที่พามาเรียนรู้น้องหมามากขึ้นนะครับผมเป็นจันยองนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญการฝึกน้องหมาคุณนัทนะครับสวัสดีครับวันนี้ได้ยินว่าพาหมาดาราแขกรับพิเศษใช่ไหมครับ
ครับ หมาพันธุ์นี้มีลักษณะเฉพาะตัวน่ารักเราเชิญมาเลยดูดีกว่า
ใช่ครับ
หนูมาลูกค่อนข้างที่จะเรียบร้อย
ผมเคยเห็นพันธุ์นี้ในโฆษณาแล้วคันแข่งขันกีฬาน้องหมา
ใช่ก็จะเห็นนะพวกแบบแนว Agility
อ๋อใช่ไหมครับ
นะฮะที่เราจะพบเจอบ่อยๆเพราะว่าจริงเขาเป็นหมาหนึ่งในหมาต้อนแกะนะครับสายพันธุ์จะมีหลายชื่ออยู่ที่เขาเรียกกันก็เป็นเชลตี้ชีพด็อกนะเชฟแลนด์นะฮะ
แล้วพันธุ์นี้มาจากประเทศอะไรครับ
สกอตแลนด์ครับ
ก็เลยมาจากประเทศหนาวก็เลยขนยาวด้วย
ถูกต้องฮะ
อ๋อน้องหมาอายุเท่าไหร่ครับ
อย่างเลดี้นี่ก็จะใกล้จะขวบหนึ่งแล้วครับ
งั้นตอนนี้โตขึ้นอยู่
ใช่
งั้นน่าจะใหญ่กว่าตอนนี้
ไม่มากนะฮะมาเลดี้มาค่ะเก่งมากจุดเด่นนะครับก็คือแผงคอเขาจะสวยสง่าหางเขาจะไม่ตั้งหางเขาจะปกอยู่อย่างนี้แล้วก็มีหูที่ตั้งนะฮะแล้วปลายเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
อ่า
นะแต่บางที่เขาก็จะแบบว่าพับหูไปเลยเพื่อความสวยงามน่าจะเป็นเขาเรียกว่าสไตล์นะสไตล์เขา
แล้วพันธุ์นี้มีสีอะไรครับ
อันนี้มีทั้ง tricolor ก็มี3สีนะครับแล้วก็จะมีสีน้ำตาลอย่างเงี้ยครับน้ำตาลแซมดำมีขาวนะฮะแล้วก็มีสีหมึกก็มี
อืม เรานิสัยดีมากนะครับ
ถามว่านิสัยดีไหมก็เขาเรียกว่าอยู่กับในครอบครัวนะนิสัยน่ารักแต่ว่าเราอาจจะเจอเรื่องการที่ชอบเห่าคนมาเห็นอะไรก็จะเห่านะฮะเพราะว่าจริงๆเขาเป็นหมาใช้งานเอาไว้เฝ้าสวนเฝ้าอะไรเงี้ยครับ
ปกติพันธุ์นี้ใจเย็นไหมครับตอนนี้เย็นอยู่สบายมากเลย
บางตัวก็จะคึกเลยนะบางตัวก็จะขี้เล่นแต่ว่าของเราอะโชคดีได้เลดี้มาแบบเขาจะเรียบร้อย
อ่า <laughs> เออ อ่า
นะเขาจะเรียบร้อยแต่ว่าเวลาเขาเล่นกับเพื่อนเขาก็เล่นสนุกสนานเลยแหละอยู่กับคนจะขี้อ้อนนะฮะเราจะสังเกตว่าบางทีอะเราเลี้ยงเชลตี้อะเรานั่งอยู่เฉยเนี่ยเขาอยากเล่นนะจะแกล้งมันเงียบเงียบ
อ่า อ่า
เงียบ ก็เล่นกับฉันหน่อยอะไรเงี้ยนะเขามีความน่ารักของเขา
ขนยาวมากดูแลยังไงดีครับ
ขนเขาอะเป็นขน2ชั้น
ครับ
นะครับซึ่งหนาลักษณะคล้ายๆกับพวกไซเหมือนกันอย่างเงี้ยครับพวกขน2ชั้นก็คือต้องคอยนะฮะดูนะฮะเวลาอาบน้ำอย่าให้แบบชื้นเป่าให้แห้งนะครับการดูแลก็น่าจะเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับเขาสำหรับสายพันธุ์เนี้ยน่าจะเป็นเรื่องผิวหนังเขาอาจจะไปเล่นไปอะไรมาจะเปียกนะฮะก็ พยายามทำให้แห้งหน่อย
พันธุ์นี้กินอาหารอะไรครับ
กินได้ทั้งบาร์ฟทั้งอาหารเม็ดเช่นกันนะครับดูที่กำลังทรัพย์เราดีกว่าเราอยากให้เขากินดีนะก็แพงนิดนึง
อืม อ๋อ แล้วพันธุ์นี้มีเรื่องพิเศษมีไหมครับ
สำหรับผมนะเป็นเรื่องในการที่ฝึกอะไรเงี้ยเขาเข้าใจง่ายฝึกง่ายเพราะว่าเขาก็พื้นฐานก็มีความฉลาดพอตัวอยู่แล้วนะ
สุดท้ายนี้เหมาะกับใครที่สุดครับ
จริงๆก็เหมาะกับทุกคนเลยนะครับเรื่องที่จะให้ระวังอย่างเดียวก็คือเขาอาจจะเป็นหมาที่ชอบเห่าถ้าไม่ติดเรื่องตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะโอเคสำหรับทุกคนแต่ว่าก่อนเลี้ยงก็ต้องศึกษาก่อนนะฮะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นหมาที่มีความกระตือรือร้น
อ๋อ
active เนี่ยก็อาจจะซนไปบ้างนะฮะถ้างั้นถ้าเกิดจับเวลาตรงที่เขาซนอะไรเงี้ยมาฝึกนะฮะก็จะพัฒนาเขาได้ดีเลย
เต็ม10ให้คะแนนความเลี้ยงยากกี่คะแนนครับ
ความเลี้ยงยากผมอยู่ให้ระดับ5กับ6เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะฝึกได้ง่ายอยู่นะฮะ
จริงๆผมก็อยากเจอพันธุ์นี้นะครับเพราะว่าเห็นในโฆษณาเยอะมากเลยฉลาดแล้วใจเย็นมากนิสัยดีด้วยคุณนัทวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับ
ถ้าอยากเรียนรู้เรื่องอื่นๆใน PetParade อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่ออย่าพลาดวิดีโอของเราต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ